สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้ทำการทดลองเปรียบเทียบความต่างของเสน่ห์จันทร์ดำป่ากับ จันทร์มรกตนะครับ ว่าเขาจะมีความแตกต่างของสีใบในลักษณะการเลี้ยงที่ไม่ให้ได้รับแสงแดด ก็จะให้ได้รับแต่แสงสว่างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะดูความเปลี่ยนแปลงของสีใบว่าจะมีความแตกต่างกันเช่นไรนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ทำขึ้นมาเพื่อศึกษาหาประสบการณ์ในเลี้ยงในการเลี้ยงเสน่ห์จันทร์นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลถูกผิดประการใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ทดลอง เลี้ยงเสน่ห์จันทร์พวกนี้มาได้ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะสิ้นฤดูหนาว ก็อยากจะอัปเดตว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรนะครับ ความตั้งใจจริงของผมก็อยากจะให้ครบทั้งสามฤดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะผ่านพ้นฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวก็จะมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าหากสิ้นฤดูหนาวแล้วเดี๋ยวก็มาเปรียบเทียบกันดูอีกทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการดูความแตกต่างกันก่อนนะครับ เอ่อก่อนไปเดี๋ยวก่อนนะครับ ต้นนี้ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับผม ที่ผมนำมาทดลอง ตัวนี้นี่จะเป็น มรกตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ยังหาข้อสรุปก็ยังเถียงกับเพื่อนผมผมอยู่นะครับว่าจะใช่จริงหรือไม่นะครับ เขาบอกว่าเป็นดำป่า ผมบอกว่าเป็นมรกต แต่ผมมีมรกตเป็นไซส์เล็กก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมรกตไซส์เล็กเปรียบเทียบกับดำนิลกาฬให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบภาพรวม ก็คือลักษณะ ใบนะครับผมหลังใบของเสน่ห์จันทร์มรกตกับ ดำป่านะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามองแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่านี่ผมไม่ได้รดน้ำการสะท้อนแสงก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นดำป่าเช่นกันนะครับ จะเห็นว่า ทั้งสามต้นที่ผมนำมาทดลองตัวนี้นี่จะเห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใต้ใบนะครับ ว่าของแต่ละต้นมีลักษณะเช่นใด เดี๋ยวเรามาดูดำป่าก่อน สำหรับดำป่าแล้วถ้าเป็นสีเขียวก็คือแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือสีเขียว ถ้าหากว่าเป็นใบอ่อนของ ดำป่านะครับผมครับ ถ้าสีออกเป็นสีหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมรกตกันบ้าง สำหรับมรกตแล้ว เราดูใต้ใบของเขา จะเห็นว่าสีของเขาก็จะไม่ใช่สีเขียวเข้มสดแบบของ ดำป่านะครับ แล้วก็ก้านใบที่ผมนำมาให้ดูเป็นก้านเก่านะครับ ผมไม่ใช่ว่าใบที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ ผมครับ อย่างใบนี้ จะเห็นว่าก็เป็นใบ ใบเก่านะครับผมครับ มันจะไม่สีเขียวสดเหมือนกับของ ดำป่านะครับเดี๋ยวผมลองเปรียบทั้งสองชนิดให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ก็คือความต่าง ที่เราน่าจะเห็นได้อย่างชัดเจน เลยนะครับผมครับ ก็คือสีความเข้มของสีเขียวใต้ใบจะต่างกันเลยนะครับแล้วก็ กระดูกใต้ใบก็ต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับสีของกระดูกใต้ใบนะครับ ซึ่ง ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปของสำหรับผมอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่ากำลังทำได้แค่ประมาณสองเดือนกว่าๆซึ่งเราก็ต้องใช้ระยะเวลา กว่าที่จะมาดูว่าจะ มีแตกต่างกันครบทั้งสามฤดูหรือไม่ก็ต้องใช้เวลาอีกเป็นปีเลยนะครับผมและก็นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมใช้ทดลองเหมือนกันนะครับก็นี่ก็คือดำป่านะครับพอดีมรกตของผมมีไม่เยอะผมก็เลยต้องนำมาได้เป็นแค่ต้นเดียวนะครับ ครับนี่ใบใหม่ของดำป่านะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครชอบก็กดติดตามกันไว้นะครับผมเผื่อผมอัปเดตข้อมูลใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ